น้ำยาบ้วนปากใช้แทนการแปรงฟันไม่ได้มันระเบิดโบ้มมันทำให้สร้างภาพลักษณ์ที่ผิด น้ำยาบ้วนปากเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบก็คืออย่างแรกคืออันที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปหลักๆไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเป็นมีฟลูออไรด์มีฟองนิดหน่อย ส่วนใหญ่มันก็จะให้เรื่องความสดชื่น เย็นปากแบบดับกลิ่นอะไรเงี้ยช่วยได้ในส่วนนั้น กับอีกแบบหนึ่งก็คือคลอเฮกซิดีนที่เขารู้จักกันในชื่อ C20 อย่างเงี้ยอันนั้นยามันเป็นยาฆ่าเชื้อ ถามว่าจำเป็นไหมเนี่ยมันต้องดูว่าเหตุผลที่จะใช้น้ำยาบ้วนปากคืออะไรอ่ะถ้าเกิดเราแบบผ่าเหงือกมาต้องแบบอาศัยน้ำยาฆ่าเชื้อช่วยในการทำความสะอาดหรือคุณหมอสั่งอันนี้จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าในชีวิตประจำวันเนี่ยแปรงเสร็จแล้วสะอาดดีแล้วต้องจำเป็นต้องใช้น้ำยาบ้วนปากซ้ำไหมอันนี้หมอก็ตอบได้ว่ามันไม่ได้จำเป็นน้ำยาบ้วนปากใช้แทนการแปรงฟันไม่ได้ เพราะว่าต่อให้บ้วนแรงแค่ไหนอ่ะขี้ฟันมันก็ไม่หลุดจุดประสงค์ของการแปรงฟันคือการเอาคราบอาหารเศษอาหารพวกนี้ออกจากฟัน แล้วก็ให้ฟลูออไรด์ในยาสีฟันเข้าไปที่เนื้อฟันด้วย ทีนี้น้ำยาบ้วนปากมีฟลูออไรด์จริง แต่เอาเศษอาหารหรือคราบพลาคที่อยู่บนผิวฟันออกไปได้ ซึ่งไออาการแสบบางคนรู้สึกว่ามันสะอาดจริงๆไม่ใช่นะมันแค่มันเย็นเฉยๆเนาะ